ไปเชียงรายครับ
ไปเชียงรายครับ
Welcome to Chiang Rai.
Welcome to Chiang Rai.
ยินดีต้อนรับสู่เจียงไฮ้เจ้า
ไป ไปเตอะไปแอว ไปเตอะไปแอว จังหวัดเจียงไฮ้
คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดเชียงราย ปสกช ร่วมกับสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดเชียงราย ขอเชิญทุกท่าน ร่วมงานวันการศึกษาเอกชนภาคเหนือ ครั้งที่ สิบ จังหวัดเชียงราย ศาสตร์ศิลป์แห่งล้านนา สู่การศึกษาเอกชนที่ยั่งยืน
Applying Lanna Arts wisdom to enhance the sustainability of private school education.
พบกับการแสดงชุดพิธีเปิด ศิลปวัฒนธรรมล้านนา และการจัดนิทรรศการทางการศึกษา การแข่งขันทักษะวิชาการของนักเรียน ร่วมแสดงความยินดีกับผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนเอกชน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ กับการรับรางวัลเชิดชูเกียรติ สัมผัสแหล่งท่องเที่ยวและวิถีชีวิตของชาวเชียงราย พร้อมชื่นชมผลงานศิลปินชื่อดัง ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมที่การ์เด้นสปารีสอร์ทเชียงราย
เจียงไฮ้ถิ่นนี้ช่างมีมนต์จริง บ่ว่าชายหรือหญิง พักพิงแล้วต้องหวนมา ถึงเจียงไฮ้เดินแอว